อีก 450 เมตรเราก็จะถึงแหล่งประวัติศาสตร์เมืองเสมา อีก 900 เมตรเราก็จะถึงพระนอนหินทรายทวารวดีครับ
เลี้ยวขวา อีก 300 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ด้านหน้าของเมืองทวารวดีเก่ามีคลองน้ำนะครับตรงนี้นะ แสดงว่าเป็นคลองเก่าแล้วเขาทำถนนตัดนะครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นคลองห้วยไผ่นะครับน่าจะไปเชื่อมกับคลองห้วยไผ่จะอยู่ทางด้าน ทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะครับตำบลเสมานี้นะครับ บ้านอยู่แถวๆนี้มีชื่อบ้านว่าบ้านหินตั้งนะครับผมเห็นป้ายอยู่นะ ที่ได้ชื่อว่าบ้านหินตั้งเพราะว่าในหมู่บ้านนั้นจะมีหิน วางตั้งอยู่นะครับ เป็นหินที่อยู่ในช่วง 2,500 ปีที่ผ่านมานะครับ นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีก็ได้ สันนิษฐานกันนะครับว่าหินตั้งก็คือ เอาหินมาวางในเขตแดนของ พื้นที่ของลานกลางชุมชน ของหมู่บ้านสมัยก่อนนะครับ และเมื่อ 1,500 ปีที่ผ่านมาซึ่งอยู่ในยุคของ ทวารวดีนะครับก็ พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากหินตั้งมาเป็นใบเสมานะครับเพราะว่า พุทธศาสนาได้เริ่มเข้ามานะครับ มีความเจริญรุ่งเรือง ในบริเวณชุมชนแถวนี้นะครับ และผมขับรถเข้ามาแล้วก็มีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่ทราบไม่รู้มาก่อนล่วงหน้าว่านี่คือกิจกรรมอะไรอาจจะเป็นกิจกรรมที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจัดงานนะครับน่าจะเกี่ยวเนื่องกับ ศาสนสถานแห่งนี้แหละนะครับโบราณสถานแห่งนี้แหละนะครับ ดูลักษณะการแต่งกายนะครับนี่คือน่าจะเป็น ลักษณะการแต่งกายแบบท้องถิ่น ในพื้นที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ ผมไม่รู้มาก่อนนะว่าเขาจัดงานนะครับ วันนี้วันที่ 3 มิถุนายนนะครับตรงกับวันวิสาขบูชานะครับ ทางชุมชนก็คงจะจัดงาน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของวัดนะครับ ก็จะมีการ รำแห่โดยใช้เครื่องดนตรี เป็นเครื่องเป่าที่เราเรียกว่าแคนนะครับ
สาวลำกับหมอแคนลำไม่ถึงวัดเลยนะครับ รับรองสุขภาพแข็งแรงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับองค์หลวงพ่อพระนอนทำให้ท่านได้มีสุขภาพแข็งแรง
คงจะเป็นกิจกรรมประเพณีของท้องถิ่นนะครับ ตัวนี้ผมก็เริ่มเห็นร่องรอยของ โบราณวัตถุแล้วครับ เป็นลักษณะเหมือนอิฐเหมือนหินครับ
เบี่ยงขวาเล็กน้อยแล้วเลี้ยวซ้าย
วางกองกันอยู่ตามเนินหญ้าใต้ร่มไม้นะครับ ก็จะมีหินทรายเป็นก้อนเล็กๆวางเรียงเป็นแนวอาจจะเป็น เขต แสดงให้เห็นว่านี่คือเขตโบราณสถานนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยว นะครับ มีรถนักท่องเที่ยวจอดกันอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ กระจายตัวกันอยู่หลายสิบคันนะ แสดงว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะครับ แล้วก็คงจะเป็น คนในท้องถิ่นนี้ด้วยนะครับ ในหมู่บ้านในชุมชนแห่งนี้ด้วยแหละ เขามาทำกิจกรรมนะครับ ที่เราได้เห็นผ่านมาเมื่อกี้
เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะ มองเห็นเป็นอิฐเป็นหินทรายนะครับ วางเป็นฐานรากของ สิ่งก่อสร้างนะ เหลือไว้แต่ฐานครับนี่
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
เดี๋ยวผมจะหาที่จอดรถแล้วก็จะ ดูข้อมูล เบื้องต้นนะครับ ที่เขาปักไว้เป็นป้าย ให้ข้อมูลไว้นะ เมืองเสมา เป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่รูปร่างค่อนข้างกลม มีคูเมืองและกำแพงดินล้อมรอบ ขนาดของเมืองกว้างประมาณ 3 กิโลเมตร ยาว 4 กิโลเมตร จากการขุดค้นทางโบราณคดีพบว่าเมืองเสมามีการเข้าอยู่อาศัยตั้งแต่สมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 12 เป็นต้นมาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 เมืองนี้อาจมีความสัมพันธ์กับอาณาจักรศรีจนาสะเนื่องจากได้ค้นพบ จารึกโบราณสถานบ่ออีกา ที่กล่าวถึงพระราชาแห่งอาณาจักรศรีจนาสะและมีพัฒนาการสืบเนื่องลงมาจนถึงราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 ภายใต้อิทธิพลวัฒนธรรมของโบราณ ดังปรากฏหลักฐานสำคัญคือจารึกเมืองเสมา กล่าวถึงกษัตริย์เขมรพระองค์หนึ่งคือพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ซึ่งครองราชย์อยู่ณเมืองพระนครประเทศกัมพูชา ราวพ.ศ.
1511 ถึง 1544 นั่นคือข้อมูลที่ผมอ่านให้ฟังนะครับ พื้นที่กว้างมากครับ 3 กิโล คูณ 4 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ทางด้านนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่ง เหลือร่องรอยให้เห็นเยอะที่สุด ในโซน ทั้งแถบเลยนะครับ พื้นที่ของชุมชนเก่านะครับ 4 กิโลคูณ 3 กิโลนะครับในพื้นที่นะ แต่จุดที่อยู่เบื้องหน้าผมตอนนี้ก็คือ เป็น น่าจะเป็นศาสนสถานประจำชุมชนนะครับ เพราะว่า เห็นรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ ลักษณะขนาดของอาคารนะครับ โดยดูจากฐาน แล้วก็กำแพงล้อมรอบนะครับ พอให้เห็นคร่าวๆนะครับ น่าจะ ประมาณ 20 เมตรคูณ 30 เมตร นะครับหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะ น่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นประตูทางเข้าครับ ถ้า อยู่ในช่วงศิลปะขอมก็จะ เรียกว่าโคปุระนะ ตรงนู้น ประธานของ พื้นที่ตรงนี้ หรือเราเรียกว่าวิมานนะครับ ถ้าเป็นศิลปะขอมตรงนี้เราก็จะเรียกว่าวิมานประธานนะครับ ทางเข้าวิมานน่าจะเชื่อมกับ มณฑปนะครับตรงนี้น่าจะเป็นอาคารมณฑปนะครับ เชื่อมทางเข้า ตรงนู้นก็จะเป็นวิมานประธานนะครับ แล้วก็มีฐานที่เป็นหินทราย นะครับ ฐานวางรูปเคารพ ถ้าเป็นศาสนาพุทธ ก็จะเป็นพระพุทธรูป หรือพระโพธิสัตว์นะครับ ถ้าเป็น ในยุค ทวารวดี ก็จะเป็น พุทธศาสนา มหายาน นะครับ ถ้าเป็น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็อาจจะเป็น ศิวลึงนะครับ แทนองค์พระศิวะในลัทธิไสยวนิกาย ผมเดิน ไปดูกองหินทรายทางนู้นแล้วนะครับ เป็นส่วนประกอบหนึ่งของอาคาร แต่ไม่รู้อาคารตรงไหนนะ อาจจะอาคารตรงนี้ ไม่มีลวดลายให้เห็นนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะสลักลวดลายใดๆเลยนะครับ ส่วนทางนี้เป็นบ่อน้ำโบราณ เมืองเสมานี้มีความสำคัญ นะครับ สิ่งที่สะท้อนว่าเมืองเสมานี้มีความสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามีความสำคัญนะครับ แม้แต่พระมหากษัตริย์นะครับ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ขณะดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้เสด็จประพาสเมืองเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2446 ครับ โดยบริเวณกลางภาพคือจารึกบ่ออีกาครับ นี่คือจารึกบ่ออีกานะครับ จารึกนี้ถูกเก็บไว้ที่พิมายนะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายนะครับ อำเภอพิมาย ในจารึกบ่ออีกานี้แหละครับที่ ได้กล่าวถึง พระราชาแห่งศรีจนาสะ และก็ เกี่ยวกับ การกล่าวสรรเสริญพระศิวะ นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงกันตรงนี้ก็จะมี ร่องรอยของ ศาสนสถาน หรืออาจจะเป็นชุมชน หรืออาจจะเป็นบ้านเรือนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นนะ เหลือแต่ฐานครับ อาจจะเป็นฐานของ ศาสนสถาน อาจจะเป็นฐานของสถูปเจดีย์ หรืออาจจะเป็นฐานของ ศาสนสถานเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู อาจจะเป็นฐานของปราสาทนะครับ หรืออาจจะเป็น ที่อยู่ของ ผู้นำหรือว่าชนชั้นปกครองของชุมชนแห่งนี้นะครับ เหลือแต่ร่องรอยนะครับ กอง ตามเนินดินนะครับ ผมเดินมาทางทิศตะวันออก จะเห็นร่องรอยเป็นช่วงๆนะครับ กองอิฐนะ กองอิฐนะครับ นี่ก็เป็นกองอิฐ ฐานของสิ่งก่อสร้าง ประมาณ8 คูณ 8 เมตรนะ พื้นที่ใกล้เคียงกันตรงนู้นนะครับทางด้าน ทิศใต้นะครับทางด้านทิศใต้นะทางนู้นก็จะเป็นพระนอนนะครับ พระนอนหินทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ ตอนนี้เขากำลังมีกิจกรรมนะครับซึ่งทาง ท้องถิ่นเขาจัดกิจกรรมอยู่นะครับได้ยินเสียง เครื่องเสียงนะครับ เขากำลังทำการแสดงอยู่ที่นู่นนะครับ ตรงนั้นก็จะมี ใบเสมา ธรรมจักรหิน ใบเสมาแล้วก็พระนอนนะครับทางนู้นห่างจากตรงนี้ไป ประมาณ200 เมตร ถึง300 เมตรนะ นี่คือเมืองเก่าสมัยทวารวดีครับ ซึ่งพัฒนาการต่อเนื่องกันมาเริ่มตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 เรื่อยมาจนถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ 15-16 พื้นที่ตรงนี้ อาณาจักรตรงนี้ชุมชนตรงนี้ก็ได้ พัฒนาไป อีก กลายเป็นชุมชนที่รับเอาวัฒนธรรมจาก อารยธรรมขอมนะครับ ซึ่งขยายอาณาจักรขยายอาณาเขต ปกครองครอบคลุมมาพื้นที่ที่เป็น ฐานเดิมของ ศาสนาพุทธนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับแหล่งประวัติศาสตร์เมืองเสมานะครับ จากที่ผมได้เดินดูนะครับโบราณสถานแห่งนี้ แล้วก็ขับรถ ดูผ่านๆนะครับแล้วก็อ่าน ป้ายที่ทางกรมศิลปากรได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้น่าจะเป็นศาสนสถาน ที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน มาตามยุคตามสมัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 นะครับในยุคของ สมัยทวารวดีนะครับ ช่วงนั้นก็เป็นยุคที่พระพุทธศาสนาเข้ามานะครับ เผยแพร่มายังตรงนี้ฉะนั้นพื้นที่ที่พวกเราเห็นก็คือ พื้นที่ที่ใช้ ในทางพระพุทธศาสนาก็คือจะเป็นโบสถ์เป็นเจดีย์นะครับ ที่เราเห็น ตรงนี้นะครับอย่างเช่นกองอิฐอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเจดีย์ขนาดเล็กขนาดใหญ่แตกต่างกันไปนะครับกระจายกันไปทั่วทั้งพื้นที่เลยนะครับ บริเวณนี้นะ แล้วก็ พัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 15 16 17 18 นะครับ ก็จะเป็นยุคที่อาณาจักรขอมนะครับ เข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่ตรงนี้ ศาสนสถานตรงทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็น พื้นที่ที่ใหญ่สุด อาคารที่ใหญ่สุดตรงนั้นก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะขอมนะครับ ซึ่งมีอาณาบริเวณสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆศาสนสถานที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับปราสาทขอมนะครับ ก็คือมีกำแพงแก้ว มีวิมานประธานนะครับ แล้วก็มีโคปุระซุ้มประตูทางเข้า นะครับ อาคารทางนู้นที่ผมพาดูครั้งแรกนะครับ แล้วก็ ถูกทิ้งร้างไปนะครับ ในช่วง พุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็อาณาจักรขอมก็ เริ่มเสื่อมความนิยมหรือว่าเสื่อมอำนาจลงนะครับ ผมก็ขับรถวนๆดูนะครับ และผมก็จะออกจากตรงนี้แล้วครับ อาจจะแวบไปดูทาง พระนอน หินทรายนะครับ ตรงนั้นก็อยู่ในยุคช่วงเดียวกันนะครับ ยุคทวารวดีนะครับ สวยงามและมีเสน่ห์ร่มรื่นมากครับ อารมณ์ลักษณะคล้ายๆกับเราไปเที่ยวที่อยุธยาครับ อารมณ์แบบนี้นะ มีกองอิฐเป็นศาสนสถานเป็นสถูปเป็นเจดีย์ อารมณ์แบบเดียวกันกับ อยุธยาเมืองเก่าเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ